เดี๋ยวผมจะลองกดดู อุ้ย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 ออกมาแล้วออกมาแล้วเนี่ยครับ ไหนอะ กดยังไงค้างเลย
One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้สั่งของมาชิ้น สองชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะแกะเลยแล้วกัน ครับเดี๋ยวแกะดูพร้อมกันเลย ฟืด ชิ้นละ เก้าสิบเก้าบาทอ่ะสองชิ้น นี่ มันคือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นั่นเอง เดี๋ยวดูก่อนมันให้อะไรมาหนึ่งกล่อง น่าจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ที่ชาร์จแบต แล้วก็เป็นหลอด มันใส่ยังไงวะ อ๋ออันนี้คือเปิดแล้วเหรอ อืมเปิดเป็นอย่างนี้ ปิด กดค้างนะครับ คือ อ๋อตัวนี้คือ คือวิธีใส่ โอเค นี่นะ มันเทยังไงวะผมก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับอันนี้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ล้างแผลไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไง มันเทลงนี้หรือเปล่าโอเคผมเทลง ในนี้ลองดูปั๊บ เสร็จแล้วปิดฝาไว้ก่อนแล้วมัน เดี๋ยวมันเหี่ยนะครับ แล้วก็ คว่ำลงไป แล้วก็บิดโอเค จากนั้นอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวผมจะลองกดดู อุ้ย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 ออกมาแล้วออกมาแล้วเนี่ยครับ ไหนอะ กดยังไงค้างเลย ไหน มันจะมีน้ำออกมาเมื่อกี้ พังหรือเปล่าวะเนี่ยกูทำไม่เป็นวะ คือมันฉีดยังไงอ่ะ อ่า เมื่อกี้มัน มันรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้ สงสัยน่าจะไม่มีแบตครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูก่อนเสียบปุ๊บเข้าไป โอเคไฟแดงจะขึ้นนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยว ทิ้งไว้สักพัก ทั้งสองตัวเลยน่าจะไม่มีไฟครับ นะ เขาจะมีสายนี้แถมให้ สาย ยู เอส บี นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแบตเตอรี่เต็มนะครับ มาเอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมใส่แอลกอฮอล์เพียวเขาบอกว่าห้ามใส่แอลกอฮอล์เพียวนะ แล้วก็ชาร์จแบตด้วยนะครับมัน มันเป็นเหมือนเครื่องพ่นละอองน้ำอะครับเนี่ยครับเป็นแบบเนี้ยเนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นละอองบางๆอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมเห็นละเห็นไหม มันเป็นแบบเนี้ย คือเราต้องผสมน้ำแอลกอฮอล์อย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้าถ้าเป็นกระปุกแบบเนี้ยถ้าใส่แอลกอฮอล์อย่างเดียวแตกครับเมื่อกี้มันแตก เจ้าไอ้พระเจ้าอ่าติดเหมือนกันครับ ฟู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 นะติดติดติดเห็นไหมฟูฟูฟู นะติดเหมือนกันนะครับแตกเหมือนกันเลย คือคนขายเขาไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามใส่แอลกอฮอล์เพียว ผมอะใส่แอลกอฮอล์เพียวลงไปปุ๊บผมก็ทักไปพี่ผมได้ของแตกครับแตกสองอันเลยอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้แตกจากคนขายแน่นอนค่ะ พอสักพักหนึ่งมันใช้ไม่ได้สักอันเลยผมบอก พี่ใส่แอลกอฮอล์เพียวเหรออ่า ก็คุณไม่ได้บอกผมเนาะว่าห้ามใส่แอลกอฮอล์เพียว คือคุณจะขายอย่างเดียวอ่ะ ผมผมดูใน ในคลิปที่เขา อ่า เขาทดลองให้ดูเนี่ยที่เขารีวิวอ่ะมันขึ้นสีอย่างนี้อ่ะ เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นแอลกอฮอล์เพียวมันไม่ใช่นะครับมันเป็นไฟนะครับอ่ะเห็นไหมเป็นน้ำ เห็นไหมครับ มันเป็นเครื่องสร้างความชื้นอ่ะ เนี่ย โอเค ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับฝากไว้สำหรับสำหรับใครที่อยากซื้อหรือว่าซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ อย่าเติมแอลกอฮอล์เพียวนะครับ ให้ผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งก็ยังดี นะครับไม่งั้นแตก แตก